ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four to oh ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four to oh ไม่จำเป็นที่เธอต้องมารักใจดวงนี้ไม่เคยต้องการพักมาหลอกลวงกันเพราะฉันต้องการช้ำอกหักซ้ำๆนี่ก็เป็นงานฉัน เธอไม่ต้องทำเหมือนว่าเป็นห่วงกัน ฉันแค่ต้องการหลุดออกจากบ่วงนั้น ขอร้องอย่าห่วงเลย ขอโทษที่ทวง เธอหลังจากนี้ไม่มีฉันเธออยากรู้เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร
ทำไมไม่ลืมเขาจากหัวใจ คิดถึงเขามากเท่าไร เธอทำให้น้ำนั้นกลายเป็นไฟ เปลี่ยนจากควันให้ลอยเป็นไอ Fuck remember จะ take me high ร้องให้ถึงเขาเดียวฉันนั่งรอ เธอทำให้ใจฉันพังกระจาย มีบางครั้งที่ต้องน้ำตาคลอและเธอก็รู้ว่าฉันเคย pain before ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four to oh ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four to oh ไม่จำเป็นที่เธอต้องมารักใจดวงนี้ไม่เคยต้องการพักมาหลอกลวงกันเพราะฉันต้องการช้ำอกหักซ้ำๆนี่ก็เป็นงานฉัน เธอไม่ต้องทำเหมือนว่าเป็นห่วงกัน ฉันแค่ต้องการหลุดออกจากบ่วงนั้น ขอร้องอย่าห่วงเลย ขอโทษที่ทวง เธอหลังจากนี้ไม่มีฉันเธออย่าห่วง เจ็บอยู่ตลอดอยากให้เธอได้มากอด แม้มันจะบอบแล้วค่อยปลอบฉันก็ยอม ขอโทษที่ฉันอยู่กับควันและก็หมอก ต้องการคำตอบ เธออยู่กับฉันได้หรือเปล่า มาจากบีทาวแล้วเธอจะรักได้หรือเปล่า มองดูดวงดาวจะจรัสสุขสกาว เธออยู่กับฉันทุกหมู่ดาวได้หรือเปล่า แม้เธอจะไปเหมือนที่ผ่าน เหลียวมองนภาบนอากาศหลังจากนั้นหญิงที่รักก็ได้จากสายใยก็ต้องขาดความเจ็บช้ำก็ต้องบาด มองออกหน้าต่าง รู้เลยเธอรักเขาตั้งหาก จนมันกระจ่างทำแต่เพลงไม่ได้นอนจนสว่าง มีดีแต่ปากของที่ดีไม่เคยฝาก สู้มันทุกด่านเราเป็นปีรู้สึกดีเหมือนเมื่อวานรู้สึกดีเหมือนเมื่อวาน
ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four to oh ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four to oh
ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วแต่ไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ Four two O ใครๆก็รู้ว่าฉัน get it all เปิดเพลงแล้วนั่นไม่ใช่ radio Say English ได้แค่ yes or no ทั้งชีวิตมีแค่ four two O Bye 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 S A N S A B O.